พ่อ
น้องมักกี้มีอะไรเหรอลูก
สอนวิธีให้ผมจีบหญิงดีครับ
สมัยพ่อนะจะจีบแม่ก็ต้องต่อโมเด็มต่อเน็ตแชทผ่านเพิร์ด98
เพิร์ด98คืออะไรอ่ะ
มันเป็นแชทน่ะคงเหมือนไลน์เฟซของสมัยนี้มั้ง
ไม่เอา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 เอาวิธีอื่นดิ
ถ้าเป็นสมัยปู่ก็นี่เลยส่งจดหมายโรยแป้งฟุ้ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะขี้เกียจเกียจนะ
สมัยข้าถ้าชอบก็พาดกระไดพาหนีเลย
ยกนี้เดี๋ยวพ่อแม่เขาแจ้งความจับเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ลองวิธีข้าสิ
โอ้เจ้าลองวิธีข้าดู
ใครใครจีบจีบ
ท่านบรรพบุรุษโคตรเงาศักราช
ไม่มีวิธีที่มันดีกว่านี้เลยหรือไง เย้เอาวิธีนี้แหละครับง่ายดีขอบคุณครับ
ข่าวเดือนเด็กชายคลั่งเอากระบองไล่ตีหัวผู้หญิงจบข่าว